1 2 3
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจมในช่องของ jamjoinin ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นแบบงงๆนิดนึงเพราะว่าจริงๆอะเราไม่คิดว่าเราจะถ่ายคลิปเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบธรรมดามากๆก็คือแจมอะไป จี้ไฝค่ะทุกคนแจมก็โพสต์ลงไปใน IG แล้วคนทักมาแบบเยอะมากกลายเป็นแบบว่าจนงงว่าแบบฮะมันเป็นเรื่องที่มีคนอยากดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอฉันก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่จริงๆเราทุกคนอะอยากได้ประสบการณ์จากหลายๆชีวิตละกันเพราะว่าตอนที่แจมอะก่อนที่แจมจะไปทำอะแจมก็แบบพยายามลองหาใน YouTube ซึ่งก็จริงนะส่วนใหญ่อะมันจะเป็นไม่คลินิกโรงพยาบาลคุณหมอมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้ความรู้ซึ่งเราก็ไม่เคยแบบว่าเจอแบบประสบการณ์จริงๆจังๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคอาจจะอัดคลิปนี้เพื่อเป็นแบบวิทยาทานเพื่อเป็นประสบการณ์ให้ทุกๆคนนะคะใครที่อยากจะไปจี้ไฝหรือว่าขี้แมงวันออกนะคะมีอะไรที่ต้องรู้หรือว่า step อะไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือจริงๆอะค่ะการจี้ไฝเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีเนาะบางที่เขาก็จะใช้เป็นแค่น้ำยาทาซึ่งมีน้ำยาทั้งแบบของไทยของญี่ปุ่นบางทีร้านแบบร้านเหมือนไดโซะไม่ใช่ไดโซะร้านแบบ drugstore ในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันเอามาทาแล้วแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวมันเช็ดแล้วมันจะออกไปเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้นคือถ้าเกิดว่าน้องเพิ่งขึ้นน้องไม่ได้มีรากมันก็สามารถเป็นไปได้ค่ะแต่มันก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทามากเกินไปแบบเราไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเกิดเป็นแผลเป็นนะคะคือที่แจมใช้เนี่ยก็จะเลือกเป็นแบบเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์เพราะรู้สึกว่ามันเป็นมีคำว่าเลเซอร์มันน่าจะแบบมีความผลกระทบน้อยอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดแหละแล้วมันก็น่าจะปลอดภัยแล้วก็โอกาสเกิดแผลเป็นก็น่าจะน้อยที่สุดแล้วนะคะแจมอะทำที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะคือเราไม่ได้หาข้อมูลเยอะเรียกได้ว่าใช้ความเชื่อใจล้วนๆเลยก็เดินเข้าไปปรึกษาที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะซึ่งจะบอกว่าโรงพยาบาลยันฮีอ่ะมันจะได้เรื่องของความปลอดภัยเครื่องมือเครื่องไม้เขาพร้อมแต่ก็ต้องสู้มาด้วยราคาที่สูงนิดนึงเหมือนกันนะคะค่ะโทรไปเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดินมาหาพี่นะตอน 11 โมงแต่พอไปถึงจริงๆอ่ะเขาก็เหมือนไม่ได้ทำเรื่องอะไรไว้ให้สุดท้ายอะค่ะด้วยความที่คนไม่เยอะก็แป๊บเดียวเราก็เดินไปตรงกลางมันจะมีศูนย์ที่เป็นเรื่องของความงามเลยก็จะมีแบบน้องใส่ชุดสีฟ้าสวยๆนั่งรออยู่เยอะแยะไปหมดเลยเราก็บอกว่าโอเคเนี่ยเราจะมา จี้ขี้แมงวันเขาก็ถามตรงไหนบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะพาขึ้นไปนะคะพาขึ้นไปตรงชั้นที่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องของความงามผิวหนัง ล้วนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปวัดความดันพอไปวัดความดันเสร็จก็มานั่งรอคิวนะคะก็จะได้ไปเจอกับคุณหมอจริงๆตอนแรกอะค่ะแจมอยากจะเอาออกหมดเลยคือมันเริ่มมาจากว่ายายเพื่อนฉันเราเกิดมาเราก็ไม่เคยรู้สึกนะว่ามันมีปัญหากับชีวิตเรา แล้วคือเพื่อนทักทุกวันจนรู้สึกว่าหรอมันควรออกใช่ไหมฉันก็เลยแบบว่าไป search มันนางก็บอกว่าไป search ก่อนนะว่ามันมงคลหรือเปล่าถ้ามันไม่มงคลอ่ะค่อยเอาออกเราก็ไป search เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันมีความแบบมงคลมันมีความแบบว่าอะไรยากลำบากแต่ว่าจะได้ลูกแฝดก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะจะยังไงดีจะเก็บลูกแฝดไว้ไหมแต่ถ้าอยากได้ลูกแฝดก็ทำเอาก็ได้เนาะก็เลยโอเคไปออกแล้วกันสำหรับโรงพยาบาลยันฮีนะคะค่าใช้จ่ายเม็ดแรกอ่ะเขาจะคิด
ที่เนี่ย
1,500 บาทเพราะว่าเป็นค่าที่เขาจะต้องแบบสตาร์ทเครื่องมันก็จะแพงนิดนึงแต่ในเม็ดต่อๆไปทุกๆจุดอะค่ะก็คือจะจุดละแค่300 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากจะเอาตรงไหนออกอะหมอแนะนำให้ไป list มาแล้วก็เอาออกให้หมดเลยที่เราอยากจะเอาออกเพราะว่าค่าสตาร์ทมันแพงซึ่งคุณหมอก็แนะนำดีมากคุณหมอแบบน่ารักมากๆนะคะจริงๆอะตอนแรกใจมาอยากจะเอาออกหมดจริงๆก็คือมีตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีที่คออีกนิดนึงก็อยากจะเอาออกแต่ว่าคุณหมอเขาก็พูดตรงๆเขาก็บอกว่าที่ลำตัวหนูต้องยอมรับนะคือปกติแล้วค่ะลำตัวเราเนี่ยจะมีผิวหนังที่บางกว่าใบหน้าหมายความว่าเวลาที่เราจี้ลงไปอ่ะจี้แค่นิดเดียวมันก็ ความบอบช้ำที่เกิดขึ้นนะคะมันก็คือเหมือนเยอะแล้วมันก็คือเหมือนลึกมันก็คือเหมือนใบหน้าที่ทำได้ลึกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสการเกิดแผลเป็นอ่ะมันก็จะค่อนข้างเยอะเขาก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่ได้แบบถ้ามันไม่ได้ทำลายชีวิตขนาดนั้นมันไม่ได้ทำให้หงุดหงิดอ่ะก็ไม่ต้องทำตอนแรกจะอยากเอาตรงคอกับตรงนี้ออกเขาบอกว่าปกติเป็นคนใส่เสื้อผ้าเปิดเห็นไหมถ้าเป็นคนใส่เสื้อผ้าเปิดเห็นนะหมอไม่แนะนำเพราะว่าหมอกลัวมันเป็นแผลเป็นกลัวมันบางทีมันก็จะเป็นแผลเป็นแบบนูนหรือบางทีมันก็จะเป็นแผลเป็นแบบเป็นบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ถ้าหนูแบบไม่ได้ซีเรียสกับการนูนหรือการบุ๋มก็โอเคแต่หนูซีเรียสค่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่ทำดีกว่าปล่อยให้มันเป็นเม็ดแบบนี้ไปดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายจำก็เลยไม่ได้ทำนะคะแล้วคุณหมอก็ให้วันนัดมาเป็นวันที่15 เมษายนคือคุณหมอถามว่าโอเคแบบหนูเล่นสงกรานต์อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเพราะเขาก็พูดก่อนเลยว่ามันจะโดนน้ำไม่ได้นะคะเราไม่ได้มีเหตุการณ์ที่จะต้องแต่งหน้าใช่ไหมคุณหมอจะไม่สามารถประเมินจากสายตาได้นะคะว่าน้องอ่ะอยู่ลึกขนาดไหนคุณหมอบอกว่าบางทีอะค่ะน้องจะเกิดมาเป็นแบบน้องใหญ่มากแต่น้องไม่มีรากคือน้องเป็นรากตื้นๆลงมาอย่างนี้อย่างนั้นนะคะก็คือทำครั้งเดียวอาจจะเสร็จอาจจะหายเลยแต่บางครั้งอะค่ะน้องอะจะเป็นรากลึกเหมือนต้นไม้ถ้าแบบนี้เขาบอกว่าโอกาสนะคะบางทีเนี่ยจี้ครั้งเดียวไม่หมดและจี้กี่ครั้งก็ไม่หมดเหมือนกันถ้ารากลึกมากๆซึ่งเขาจะประเมินด้วยสายตาไม่ได้เขาจะเห็นก็ต่อเมื่อ จี้ลงไปแล้วเรายังเห็นว่าเอ้ยมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาจะทำต่อไม่ได้แหละเพราะว่ามันจะเกิดเป็นรอยแผลโอกาสเสี่ยงการเกิดเป็นแผลเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอของแจมนะคะบางจุดที่แบบว่าอย่างเช่นนิ้วแจมอย่างเงี้ย ก็คุณหมอก็แนะนำเหมือนกันว่าแบบไม่ให้คุณหมอจะลองทำก่อนนะถ้ามันเห็นว่ามันลึกคุณหมออาจจะต้องผ่านะคะถ้าแบบไม่อยากเอาไว้จริงๆเดี๋ยวต้องรอดูตอนทำอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นนะคะเราก็ปรึกษาคุณหมอเสร็จสรรพซึ่งการปรึกษาคุณหมอเนี่ยค่าใช้จ่ายก็คือ600 บาท แค่เข้าไปนั่งคุยเฉยๆกับได้ใบนัดมา1ใบนะคะถ้าใครที่อยากไปที่ยันฮีนะคะก็แนะนำให้พกบัตรเครดิตไปกสิกรกรุงไทยกรุงเทพ SCB กรุงศรีนะคะจะได้ส่วนลด 5% ตอนที่รูดเลยค่ะก็หลังจากลดแล้วนะคะก็จะประมาณ600 บาทพอมาถึงวันนัดจริงๆเนี่ยคุณหมอก็ให้แจม list มาว่าแจมจะทำตรงไหนบ้างซึ่งตอนแรกแจม list ไป9จุด
น้องคนนี้ จะอยู่กับเราวันสุดท้ายค่ะ
แล้วพอชี้ให้เขาดูอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย โอกาสเกิดแผลเป็นสูงนะแล้วปกติอะผิวหนูเกิดแผลเป็นง่ายไหมซึ่งเราก็ยอมรับเลยว่าผิวเราอะค่อนข้างเกิดแผลเป็นง่าย คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นจะเลือกทำไหมคะอะไรเงี้ยแต่ถ้าสำหรับหมอนะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบชอบใส่เสื้อผ้าเห็นอะไรเงี้ยหมอไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าถ้าทำไปอะเกิดเป็นแผลเป็นขึ้นมาเราจะกังวลแล้วเราก็จะแบบต้องกลายเป็นต้องไปรักษาคีลอยด์หรือไปรักษาหลุมอีกก็เลยไม่แนะนำแต่ถ้าตรงหน้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะสุดท้ายนะคะคุยกับคุณหมอไปคุยกับคุณหมอมานะคะแจมก็เลยเหลือทั้งหมด5จุดด้วยกันค่ะซึ่งก็คือใต้จมูกตรงนี้ที่เป็นปัญหาปันใจมาตลอดกาลนะคะเป็นปัญหาเพื่อนฉันไม่ได้เป็นปัญหาฉันก็จะมีตรงหน้านะคะก็จะมีตรงนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม อันนี้คือจี้ออกไปแล้วนะคะแล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้ก็ยังเป็นแดงๆอยู่นิ้วนางข้างขวาค่ะทุกคนซึ่งมันหนองแบบค่อนข้างใหญ่เลยแต่ว่าไม่ได้ทาไม่ได้ถ่ายรูปแบบ before ไว้ เป็นแบบดำเข้มเลยน้องก็เลยออกมาเป็นแบบรูกว้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงขาคุณหมอเขาก็จะวาดรูปว่าเราจี้กี่จุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะคอยแบบย้ำกับเราตลอดนะว่า confirm ที่เท่านี้นะ <laughs> เพราะว่าตอนทำเนี่ยต้องปิดตานะคะ
หลังจาก confirm กับคุณหมอเสร็จเขาก็จะให้เราไปชำระเงินค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็เขาก็จะให้เราอะส่งเราไปล้างหน้า
มีเป็นยูสลินให้นะคะแล้วก็
เขาก็ให้ล้างเครื่องสำอางเช็ดเครื่องสำอางให้หมดแล้วก็ให้บ้วนปากค่ะหลังจากนั้นก็ให้ไปทายาชาซึ่งหลังจากทายาชาก็เป็นสภาพนั้นเลย
ซึ่งของแจมนะคะบริเวณตรงจมูกเท่านั้นใต้จมูกตรงนี้ คิดว่าน่าจะลึกนะเพราะว่าดำแบบเข้มมากๆแล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงขาเนี่ยก็ดำแล้วก็เข้มมากๆเหมือนกันแล้วก็มีความนูนขึ้นมานิดนึงด้วยคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะหมดหรือเปล่าอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันค่ะตรงนิ้วก็เข้มมากๆเหมือนกันคือจริงๆตรงขามันมีมาตั้งแต่เด็กแหละ แล้วมันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆทุกคนแต่ว่าจมูกเนี่ยเพิ่งขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นด้วย แต่ไม่ได้เร็วขนาดแบบ significant ก็เลยไม่ได้น่ากลัวแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบใหญ่โตขึ้นเร็วมากๆอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ก็โตอะไรเงี้ยค่ะให้รีบบอกคุณหมอคุณหมอเขาจะถามอยู่แล้วแหละก็เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งนะ
ซึ่งแจมเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆแต่ตอนแรกแจมบอกคุณหมอว่าแบบแจมขอฉีดยาชาเลยได้ไหมเขาบอกว่าเขาไม่แนะนำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่เขาพูดว่าเขาไม่แนะนำให้ฉีดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูลองทายาชาไปก่อนแล้วถ้าหมอจี้ลงไปนิดนึงถ้ารู้สึกเจ็บเนี่ยบอกหมอได้เลยเดี๋ยวหมอจะฉีดยาชาให้นะคะอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคโอเค ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ฉีดยาชาก่อนเลยแล้วให้เราลองเป็นทายาชาไปก่อนแล้วพอไปทำเสร็จอ่ะเขาก็จะแปะยาชาเป็นตามจุดที่เราจะจี้ออกค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้จำอยู่ในห้องรอเขาจะให้รอ 40 นาทีนะคะอันนี้ก็คือแบบ ยาชานางก็คือแบบแปะเน้นเวอร์ก่อนหน้านี้นะคะเขาจะให้ไปล้างหน้าคลีนหน้าซึ่ง ชอบมากเขาให้ใช้ที่ล้างหน้าของยูเซรีนแล้วคือไม่เคยใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วก็ให้บ้วนปากด้วยเขาก็จะมี mouthwash ให้ ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินหรือเปล่านะทุกคน มันต้องแบบ จะโดนปิดหมดเลยตรงนี้เป็นมักจิ๋วน่ารักมาก แล้วก็ทายาชาค่ะที่จะทำวันนี้ก็จะมีตรงนี้นะคะ3จุดจริงๆในนี้มีอีก1อันด้วยแล้วก็ที่นิ้ว1ค่ะแล้วก็ ที่ขาแต่ที่ขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทุกคนจริงๆอ่ะจะอยากทำตรงนี้ กับตรงนี้ด้วยแต่ว่าคุณหมอบอกว่าบนลำตัว โอกาสการเกิดคีลอยด์จะสูงแล้วคือแจมาเคยผ่าตัดใช่ไหมแล้วแจมาเป็นคีลอยด์ง่ายแต่ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเสี่ยงดีกว่าแบบให้มันเป็นอย่างนี้ก็น่ารักดี
หลังจากนั้นก็นั่งรอ 40 นาที ก็นั่งเรื่อยเปื่อยไปนะคะ คุณหมอก็จี้คนอื่นไปก่อนอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เห็นคนนั่งรอเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ขอบปากไอ้มาร์กอันเนี้ยคนทักมาถามเยอะมากว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ ฉันว่าเขาอะคืออยากให้เราใส่แมสแต่เราใส่ไม่ได้นึกออกไหมเขาก็เลยทำเฉย อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการจี้ไฝแต่อย่างใด เป็นในเรื่องของโควิดล้วนๆ หลังจากนั้นนะคะ พอเข้าไปจี้ก็จะเป็นห้องเหมือนอารมณ์แบบเวลาเราไปคลินิกอะทุกคน ห้องแบบเลเซอร์หน้าฉีดโบท็อกอะไรแบบเนี้ย พอเข้าไปเสร็จเขาก็จะมีผ้าปิดตานะคะ ไม่ให้เราเห็น หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะมา คุณหมอก็จะจี้ไปนะคะ ในส่วนของหน้าเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่เป็นปัญหาทุกคนมันไม่เจ็บจริงๆ มันไม่เจ็บเลยสักนิดเดียว แต่มันมาเจ็บตอนอันที่2ของแจมคือตรงนี้ ก็เจ็บแล้วแจมก็เลยบอกคุณหมอคุณหมอเจ็บค่ะอย่างเงี้ยเขาก็เลยคุณหมอเลยบอกผู้ช่วยว่าแบบไปเอายาชาให้หน่อยแล้วเขาก็มาฉีดแล้วคือแบบผู้ช่วยก็ล็อกแขนคุณหมอก็ล็อกแขนฉันก็รู้สึกว่ามันต้องเจ็บแน่ๆเลยคุณหมอเจ็บหน่อยนะคะมันโดนกระดูกนะคะบนลำตัวมันจะเจ็บนิดนึงตรงนี้เส้นประสาทเยอะนะคะโหเราก็คือจินตนาการไปแล้วแบบเจ็บมากกลัวมากตอนนั้นคือมือเท้าเกร็งไปหมดแต่ปรากฏว่าพอคุณหมอจิ้มไปชืดคือทุกคนถ้าใครผ่านการฉีดฟิลเลอร์มาแล้วอะก็คือจิตริดมากตกใจมากว่าทุกคนมาล็อกฉันเพื่ออะไรคือจิตริดกลับมาต่อนะคะเมื่อกี้แบตหมด คือหลังจากที่ฉีดยาชาไปเนี่ยทุกคนจะบอกเลยว่ามันไม่เจ็บเลยแล้วยาชาถ้าใครผ่านวงการฉีดหน้ามาแล้วไม่เจ็บเลยคือสบายมากๆแล้วของแจมาตรงที่ขานะคะมันเหมือนมี1เม็ดที่ใหญ่แล้วน้องก็คือนูนด้วยแล้วน้องก็คือมีขนเล็กๆออกมาอีกนิดนึงก็คือแปลว่าเขาว่าค่อนข้างเติบโตมาอย่างยาวนานเพราะว่าอันนี้คือแจมามีมาตั้งแต่เกิดนะคะเขาก็คือเติบโตมาแล้ว30ปีกับแจมแล้วเขาก็เหมือนแบบงอกมาอีกอันนึงด้วยเป็นเม็ดข้างๆแต่เม็ดข้างๆเนี่ยเพิ่งเกิดมาก็เลยกลายเป็นว่าแผลตรงนั้นเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวขึ้นรูปอินเสิร์ตไว้ให้นะคะแผลใหญ่ขนาดนั้นก็คือไม่เจ็บเลยหลังจากที่ได้ยาชาไปสบายมากๆพอเสร็จแล้วนะคะคุณหมอก็เดินออกไปเลย <laughs> แล้วเขาก็เป็นคุณผู้ช่วยผู้ช่วยก็จะแบบปิดนะคะเขาก็จะปิดเป็นพลาสเตอร์ที่เป็นกันน้ำให้เราซึ่งเขาบอกว่าพยายามอย่าโดนน้ำ24 ชั่วโมงนะคะแต่เข้าใจว่าแบบฤดูกาลนี้มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าแจมไปทำเป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม เขาบอกว่าขอ24 ชั่วโมงไม่ให้โดนน้ำถ้าต้องโดนจริงๆให้รีบเช็ดให้แห้งเลยค่ะแต่พลาสเตอร์เนี้ยกันน้ำได้ระดับหนึ่งอยู่นะคะ ก็พยายามแบบเช็ดบ่อยๆเช็ดอยากให้เขาพยายามแห้งตลอดเวลา24 ชั่วโมงสำคัญมากๆอ่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้ยาเป็นยาขี้ผึ้งคุณหมอเนี่ยเรียกว่าเป็นยาขี้ผึ้งซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าเป็นยาตัวไหน เขาก็จะให้ยาตัวนี้มาซึ่งคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้ขอให้ทาตลอดทาทุกครั้งที่นึกได้นะคะวันหนึ่ง3เวลาก็ทาไปเลยค่ะ7วันทีนี้มาถึงข้อควรปฏิบัติคือตอนก่อนที่เราจะทำเนี่ยเรามีข้อควรปฏิบัติอะไรบ้างซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำให้แจมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะก็คือ1ค่ะขี้ผึ้งเนี่ยแนะนำให้ใช้ cotton bud ในการหยิบแล้วก็ทานะคะเพื่อความสะอาดเนาะแล้วก็ทาตลอดค่ะ7วันและขี้ผึ้งเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มีอีกอย่างหนึ่งนะคะโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยที่จะมาเลือกเพราะว่าเขามีข้อดีหนึ่งอย่างก็คือเขาย้ำฟรีในที่เนี้ยมันไม่ต้องเสียค่าเปิดเครื่องมันไม่ต้องเสียค่าจี้ค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีค่าแบบค่าเครื่องมือค่าแพทย์อะไรนิดๆหน่อยๆอันนี้ยังไม่ทราบนะคะเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ลองไปย้ำเหมือนกันเขาบอกว่าภายในเวลา3เดือนถ้ามันขึ้นมาเนี่ยเขาจะย้ำฟรีให้นะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าขี้ผึ้งที่คุณหมอให้ไปอ่ะไม่ต้องทิ้งนะเผื่อเราต้องมาย้ำก็ยังจะใช้ขี้ผึ้งอันเดิมอยู่ค่ะให้พยายามใช้ cotton bud หยิบน้องออกมาน้องจะได้สะอาดอยู่ตลอดเวลาข้อที่2ก็คือให้ใช้ยากันรอยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าคิดว่าต้องทาเลยขอร้องแบบขอให้ทาแล้วก็ขอให้เป็นหลังจากที่แผลแห้งแล้วนะคะหมายความว่าผ่านไป7วันให้เริ่มทายาที่ ให้เริ่มทายากันรอยแผลเป็น ซึ่งคุณหมอขอเป็นแค่ 2 ยี่ห้อนี้เท่านั้น ก็คือสกาเจลแล้วก็เดอร์มาติกอัลตราเท่านั้นนะคะ ขอให้เลือกเป็น 2 ยี่ห้อนี้ ข้อแนะนำอื่นๆ เขาไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย ยิ่งถ้าแผลแห้งแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ แค่ต้องคอยดูเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาให้กลับมาจี้ซ้ำใน 3 เดือนค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยครั้งแรกปรึกษานัดหมายกับคุณหมอ ในแค่เราแบบเข้าไปปรึกษาว่าเราต้องการทำอะไรบ้าง อันนี้ค่ะจำเสียไปประมาณ 600 บาทนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการจี้นะคะ เขาจะคิดเป็นจุดแรก 1,000 บาท จุดต่อไปนะคะ 300 บาท จุดแรกแพงกว่าเพราะว่ามีค่าเปิดเครื่องของแจมนะคะ รวมทั้งหมดที่จี้เนี่ยจะเป็น 5 จุดนะคะ ก็จะเป็น 3,550 บาท รวมค่าเครื่องมือรวมค่าคุณหมออะไรของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็รวมออกมาเป็น 3,550 บาท แล้วก็ได้ส่วนลด 5% นะคะ ก็จะลดไป 177 บาท ทำให้เหลือ 3,373 บาทนะคะ แล้วก็โดยที่มียาขี้ผึ้งมาให้ 1 อัน ในวันจ่ายเงินในวันที่ต้องชำระเงินนะคะแจมแนะนำให้เอาเป็นบัตรเครดิตกสิกร กรุงไทย กรุงเทพ SCB กรุงศรีนะคะ ให้พกบัตรเครดิตไปด้วย มีญาติยืมญาติ เพราะว่าจะได้ส่วนลด 5% ค่ะ คือแจมมาตั้งไปใน IG ตอนแรกอะกะจะรอแบบ 1 เดือนเห็นผลไม่เป็นแผลเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแผลเป็นจะมารีวิวทีเดียวปรากฏว่าแจมก็เลยตั้งถามเพราะว่าคนทักมาเยอะมากๆแจมก็เลยตั้งถามว่าทุกคนอยากให้รีวิวเลยหรือว่าจะรอผล 1 เดือน ทุกคนก็เหมือนกดโพลมาแล้วก็โพลที่ชนะก็คืออยากให้รีวิวเลยแล้วผ่านไป 1 เดือนค่อยมารีวิวอีกรอบแจมก็เลยครั้งนี้นะคะแจมก็เลยขอยังไม่บอกชื่อคุณหมอแล้วกันเพราะว่าการที่อุ๊ยแมว เพราะว่าการที่เราจะเกิดแผลเป็นหรือไม่เกิดแผลเป็นเนี่ยหนึ่งขึ้นอยู่กับเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือเราเลือกมาแล้วถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่โอเคที่สุดแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งอะค่ะก็คือฝีมือคุณหมอมันเป็นงานหัตถการเหมือนกันเนาะมันคือความละเอียดมันคือความแบบคุณหมอกะดีขนาดไหนแบบว่าถ้าเปิดแผลลึกเกินไปก็อาจจะเป็นแผลเป็น อันนี้ค่ะมันต้องเป็นผลระยะยาว ซึ่งแจมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าถึงเวลานั้นเดี๋ยว1เดือนเนี่ยแจมจะมาทำคลิปอีก1รอบนะคะ แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าผลลัพธ์ดีนะคะแจมจะมาบอกเพื่อนๆละกันว่าคุณหมอชื่ออะไร แต่ว่าคุณหมอน่ารักมากจริงๆค่ะทีนี้มาในส่วนของคำถามนะคะ ที่ทุกคนถามมาอันแรกเลยก็คือตอนที่ครอบแมสจิ๋วคือขั้นตอนไหนเหรอคะ แล้วตอนจี้เจ็บไหมคะ ครอบแมสจิ๋วก็คือเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะคะ อย่างที่บอกไปเนอะว่าครอบแมสจิ๋วเนี่ยคือเป็นขั้นตอนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจี้แต่อย่างใดเลย เพราะว่าเป็นขั้นตอนการป้องกันโควิดเฉยๆ คือเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะบังคับให้ใส่แมสตลอดเวลา แล้วเราอ่ะจะต้องแปะยาชาค่ะทุกคน ทีเนี้ยมันก็ใส่แมสไม่ได้เนาะ เดี๋ยวยาชามันจะแบบไปโดนหรือแมสมันจะเคลื่อนอะไรอย่างงี้เขาก็เลยแบบว่าเอาแมสจิ๋วตัดคุณพยาบาลก็คือ DIY แล้วก็แบบเป็นสกอตเทปติดซึ่งไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็ตอนจี้เจ็บไหมบอกเลยว่าไม่เจ็บแบบไม่เจ็บแบบไม่เจ็บเลย แต่ถ้าเป็นจุดที่ลึกคุณหมอจะฉีดยาชาให้มันจะเจ็บค่ะจะบอกเลยคือถ้าเป็นจุดปกติอะไม่เจ็บยิ่งหน้าค่ะ ตอนแรกจุดนี้ จุดเนี้ยแจมลืมเล่าว่าตอนแรกอะแจมขอเขาว่าฉีดยาชาเลยได้ไหมไหนๆก็ฉีดขากับฉีดมือแล้ว คุณหมอบอกว่าอันนี้น่าจะไม่ต้องฉีดนะคะ คิดว่าไม่เจ็บ ฉันก็แบบคุณหมอจะมารู้ได้ยังไงเราเป็นคนขี้เจ็บ ปรากฏว่าพอจี้อะไม่เจ็บจริงๆทุกคนเขาบอกว่าเหมือนใบหน้าเส้นประสาทมันจะน้อยกว่าร่างกายอะค่ะ มันก็เลยจะไม่ค่อยเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบหน้าเนี่ยไม่เจ็บเลย ไม่รู้ตัวเลยจริงๆ ยาชาค่อนข้างแบบสบายมากๆ แต่ว่าในส่วนของถ้าอยู่บนร่างกายเนี่ยจะเจ็บนะคะ แล้วก็ถ้าเจ็บเนี่ยคุณหมอก็จะให้เราฉีดยาชา ซึ่งยาชาถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บนะทุกคน แต่มันเป็นความเจ็บที่ทนได้อะค่ะ น้อยกว่าฉีดหน้าเยอะมาก ความเจ็บนั้น แล้วฉีดปุ๊บเขานวดนิดเดียว แล้วก็เข็มเล็กมาก แล้วก็ชาเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจ็บอีกเลย ไม่ว่าจะได้กลิ่นไหม้ขนาดไหนเล็กๆนะคะ ก็ไม่เจ็บอีกเลยที่ไหนราคาเท่าไหร่ อันนี้บอกไปแล้วนะคะ แจ้มาทำโรงพยาบาลยันฮีนะคะ ราคารอบแรกอะค่ะ ปรึกษาคุณหมอ 600 บาท แล้วก็ของแจมาค่ะ 5 จุดเนาะ ก็จะอยู่ที่ 3,550 มีส่วนลด 5% ค่ะ อยากทราบราคาชื่อคุณหมอรีวิวผลลัพธ์ค่ะ ราคาตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อคุณหมอเนี่ยอย่างที่บอกว่าขออนุญาตมาบอกตอนเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะรอดูเหมือนกันว่าแบบผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เพราะว่าสิ่งสำคัญของการจี้อ่ะมันขึ้นอยู่กับแผลเป็นเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นแผลเป็นคือจบเลย ก็รอดูเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อีกหนึ่งคำถามนะคะก็คืออันนี้รวมเลยนะ เจ็บไหมต้องทำกี่ครั้งและดูแลยังไงนะคะ ก็คือ 1 เจ็บไหมเจ็บตอนฉีดยาชานิดเดียวค่ะ ต้องทำกี่ครั้งขึ้นอยู่กับความลึกค่ะ ซึ่งความลึกเนี่ยคุณหมอตอบด้วยตาเปล่าไม่ได้ จะต้องจี้ลงไปก่อนถึงจะเห็นว่ามันลึกหรือไม่ลึก แล้วก็ต้องมาดูอีกทีนะคะ ซึ่งเพื่อนแจมมีเพื่อนอีกคนนึงเขาบอกว่าเขาเคยจี้นะ ซึ่งหมอก็ให้ไปจี้ซ้ำเหมือนกัน การจี้ซ้ำเนี่ยคุณหมอจะไม่นัดนะคะ อย่างของแจมเขาก็ไม่ได้นัดติดตามผลนะคะ ให้เราอะดูเอง ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไปจี้ซ้ำซึ่งของเพื่อนแจมตอนนั้นอะเขาก็ไม่ได้ไปจี้ซ้ำนะคะ แล้วเขาบอกว่ามันก็ไม่ขึ้นนะ มันแล้วแต่คนเลยอะค่ะ อะไรแบบนี้เนาะ เหมือนดวงเหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลหลังทำยังไงบ้าง อย่างที่บอกไปเลยว่า 7 วันทาขี้ผึ้งหลังจากนั้นนะคะ ใช้สกาเจลหรือว่าเดอร์มาติกค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน มาตอบคำถามเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ มารอดูผลกัน 1 เดือน เดี๋ยวหลังจากนี้ 1 เดือนนะคะแจมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกที แล้วก็จะมาให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วกันเนอะว่าแจมคิดว่า 1 เดือนน่าจะค่อนข้างชัดแล้วแหละว่าน้องจะต้องไปจี้อีก1รอบ หรือว่าน้องจะขึ้นเป็นคีลอยด์หรือเปล่าก็ลุ้นเหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่แต่งหน้า ก็คือนี่ก็คือไม่แต่งหน้าเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้เห็นจริงๆว่าไปจี้มามันจะเป็นแดงๆประมาณนี้ นี่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ที่แจมถ่ายวิดีโอก็3วันหลังจากจี้แล้วนะคะแผลค่อนข้างแห้งแล้วอันนี้คือเหมือนน้องอะเพิ่งขึ้นทุกคนมันก็เลยยังเป็นแบบเป็นแค่แดงๆซึ่งคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาเป็นผลเสียอะไรกับชีวิตเดี๋ยวน้องจะค่อยๆดีขึ้นนะคะส่วนตรงใต้จมูกเนี่ยพอจี้เราก็ยังเห็นจริงๆนะว่าน้องเขายังเหลือสีดำๆอยู่เหมือนกันก็คิดเหมือนกันค่ะว่าอาจจะต้องไปซ้ำนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งส่วนบนร่างกายนะคะก็จะมีตรงนิ้วนางคือแต่มีไฝที่เราก็ยังดูแบบมีรากโคนอยู่นิดนึง